Duck. Nail.
ตัว
ก็บอกว่า custom สิ
ใช่ใช่ เอา ไม่รู้อ่ะ
custom คีย์บอร์ด keycap อะไรก็บอกสิ
ไอ้ยมีคนเล่น
ข้าวต้มเหรอ
Phoenix ด้วย
ใช่ใช่ข้าวต้มโถอร่อยเชียวโอ้ยบ้าตะพวง
นี่
ทำไมเขาบอกว่า Phoenix มันเป็นตัว duelist ที่โดน nerf จนเล่นไม่ได้เลยวะ
มันโดน nerf ด้วยเหรอกูยังไม่รู้เลย
กูไปไอเนี่ยเจตโตอ่ะมันพูดอ่ะ มันมันบอกว่าไอเนี่ยไอบอกเฟดอ่ะยังเล่นได้ไม่ใช่ Phoenix ที่ว่า ที่ว่าอะไรนะโดน nerf
วาดาวนะท็อป
ไม่น่าจับอ่ะไอท็อปแฟงมาแฟงมา
โอเค อืม
I have them.
โอลิง
kitchen kitchen
โอเค เฮ้ย mid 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 ตัวหนึ่งหลุดมา
Night night.
อยู่ใน smoke ปะ ล่าสุดอ่ะ
โอ้โห
ไอ้นี่ไงอยู่จิตกับกูเลยเมื่อกี้อุ้ยนี่ไงเชี่ย
นี่ไง เฮ้ยแล้วมันกูแล้วเฮ้ย
นัวสโมก
Enemy remaining.
There you are, you little shit.
เรื่องใช้ skin หรือเปล่า
ไอ้เชี่ยแล้วแล้วกูเมา smoke พี่ก่อน
I'll find you. Mark one.
เฮ้ย
ไป
เอ็ดสวย
Bring them down.
ตายชิด โดนโดนแดก
We found one. Take hold.
Take my own
Reloading.
โอ้โหพิษใครเนี่ย
พี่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 
ด้านบนครับด้านบนด้านบนด้านบน
เอาละ
บนหัวพี่เลยบนหัวพี่เลย
ห้าสิบสอง
One enemy remaining.
ตายแล้ว
ท็อป
ปีนปีน
ท็อปอยู่ไหน
ตาย
smoke ไหม
ไม่ แล้วกูเบียด
Enemy spotted mid.
กูเบียดไม่หยุด ไว้ เบียดกลับอ่ะ อุ้ย
อุ้ย
ไป
เฮ้ยพี่มาแล้วเหรอ
โอ้โห
Spike down B.
มาตอนไหนวะ
โอ้ลาดอะครับทุกคน
Have the weapon here.
หลังมาแฟง แจ๋ง
ตบพี่ไปแฟนทอม
เก็บมาแล้วพี่
อืมเอ่อ
ไม่รู้ของใคร
Blocking sight.
We'll catch them.
โอเคเพื่อนไปเอา Vandal แล้ว มันอยู่ข้างบน
One enemy remaining.
แล้วอยู่ snowman นี่ท็อปให้สามนะพอ
Outrun me.
ในท็อปทิ้งปืนไปเก็บปืน
ไปไปไป
ไม่ต้องพูดถึงมัน
let's go let's go
Enemy spotted B.
Where are you?
There. There.
Duck. Bring them down.
There.
Nail.
Yatasha.
อ่ะยิงอยู่ใกล้เพื่อนกูวะ ไอ้พับขวามือกูเลย
Reloading.
พี่เด่งชอบเล่นอยู่เอนะ
อ่ะไม่
อ๋อตายเร็ว
Over! You're dead!
บันไดอะไฮบันไดบันไดบันได
โอเค
สวยเพื่อน
อ่าร้อยสิบเอ็ดร้อยสิบเอ็ดเพื่อนโคตรโลอ่ะ เฮ้ย
โอ้โหนู่นโผล่หัววะดิเหี้ยทำมดคัน
แล้วโคตรโลอ่ะ
One enemy remaining.
และไอ้ความโคตรโลกูตกกระจาย มันสโมกเปล่าตรงกลาง
ฉันไม่เคยรู้ คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน
เก็บสโมกนะ
โอ้โหไอ้เหี้ย ไม่เจ็บเลย
สโมกดาว
โอ้โหไอโอ้โห มึงเก่งมากกล้ามาก
เยี่ยมมาก
ขอบใจ
แล้วแล้วโดนสเปรย์เข้ามาในท่อเรียบร้อย
สองตัวพี่อยู่กลาง
ที่ล็อกไปเลย ล็อกไปล็อกขวายิง อื้อ
ตัวพี่ ตัวพี่ เอามาเลยพี่
แล้วให้เลน่าปีกว่า
ปั๊ม
ตายตัวเลน่า
เป็นผมนะผมผมเก็บหมดแล้ว อุ้ย
เฮ้ยบีตัวพี่
บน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 
เน็ตเน็ตเน็ตพี่
ตาย
มีตัว
Reloading. One enemy remaining.
สวย อีกตัวอีกตัวอีกตัวพี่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 อันติเลยพี่
thirty seconds left.
มังกรมังกรไม่เห็นปะ เฮ้ย
Last player standing.
ไอ้เหี้ยเราสเปรย์โดน
ไปปาพิษไป ปาพิษไป
แต่มันอ้อมด้านโดน
ตีสไปหน่อย
แบบนึงแบบอีกละ
เฮ้ย
อ่ะเกือบไม่ทัน
เหี้ยแล้วเนี่ย
เฮ้ยน้องน้องลุกของเล่นมาเลสมาแล้ว
Marked one. Bring them down.
แล้วช็อตตี้ไอ้เหี้ยมาเล่นอ่ะ
Yikes.
เฮ้ยไอ้ชมิดอ๋อไม่ได้เล่นอย่างเงี้ย
Nowhere to run!
เฮ้ย
Satisfied.
โอ้ยไอสัตว์ยังโดนกูอีก
เกือบโดน
เฮ้ยโอ้ยเอ้า
One enemy remaining.
สวย
อืมเอา
โอ้โห
ไอ้เหี้ยไม่ได้ฮิวด้วย
Well fought.
เดี๋ยวนะ
ไอ้เหี้ย
อย่าเล่นเหมือนเครียดเลยสัตว์ เปิดระมอก
แป๊บ
และทะลุมาโดนปิดสโมกแล้วน้อง
พี่พี่ออกมาระวังนะ
ไอ้ท็อปไอ้ท็อปไอ้ท็อประวัง
แต่ว่าอยู่บีตัว
ผมลูกเจ้าตาก
เจ้าตากแล้วเออ
จะรอดูตาก
ไอ้เหี้ยกูเนี่ย
เนี่ยล่ะ แบบตากแห้งไปแล้ว
เฮ้ยระเบิดว้าว
Marked one. Bring them down.
อ๋อไอ้เหี้ย
กูถามจริงๆ
ผมโดนแต่อะไรแบบ
โอ้โหถามจริง
Spike down B.
ถามจริงๆ
ไอ้ท็อปกล้าตาก ไอ้
เธอโยนกันเพื่ออะไร
ไม่ได้ปืนนะ
ไม่ได้โยน
เอ้ย
One enemy remaining.
แต่ไอเฮียเฟดมันเดินไปทำเฮีย
เอ้ยต่อท้าย
One
อะไร
two one two three สิบเอ็ดนาทีที่ฉัน
สโนสโนสโน
รอเธอ เฮ้ย
เพื่อนรู้ละ
เฮ้ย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 
ดันแล้วด้วย
เฮ้ยอ่า
โอ้โหกูว่าแล้ว
ไม่ใช่มาให้มึงเม็ดเดียวเข้าตัว
มาดิ ฮะ
มารอจังหวะหนูแพลนอยู่อะ
Thirty seconds left.
ไม่ได้เพื่อนทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ก็ใช่นั่นแหละมันหิวอะไรก็ไม่รู้
I got the spike.
อ้าว
โอ้
เอ็ดนาทีที่ฉัน
ย แล้วกูทำแบบเนี้ยอะไร
โอ้เชี่ย
โอเค
เฮ้ย ไอ้เหี้ยดันดันตัว
Here. Careful there. Reloading.
แล้วก็รู้หมดเลยไอ้เฮีย โอ้โ
ความ
เออแล้วไป
ห
จริงใจ
มันไปตอนมันมันสะท้อนวะ
เฮ้ยโอ้ย
โอ้ยเต็มตีนเลยใช่ เออแฝง
I have them.
โจ๊กโซกเกอร์อะ มิดมิด
แล้วกูจุ่ม น้ำเขียว
ไอ้
โอเคพี่พี่อย่าวางมุมเดิมนะพี่มาวางมุมนี้แหละที่ผมสโมกเนี่ยอ่ะพี่มาเลยเดินเดินผ่านสโมกผมเลยฟุบฟับฟุบฟับตะลุบปุ๊บปั๊บ
เอา
ปั๊บโดนสแกนหนึ่งดอก
Found one.
ตาย
แล้ว วิ่ง
จ้ากูต้าเหรอ
เออกูต้าเลย
อ้าวไปไหนวะ
ไม่รู้ พี่จะเปิดสโมกนะพี่จะเปิดสโมก
I'll find you.
เอ้ยเอ้าแล้วมันหลอยผมอีกแล้ว
เปิดแล้ว
ไม่เป็นไร
กูจะไปหลอยเขาสโนสโนตัว ไม่ใช่ นั่นแหละหน้ามึงตนครับ อ่ะ
One enemy remaining.
ทำทำเพี้ยอะไร ไอ้ทอมกับพี่ก็ตายดิ
หลวน ไอ
โอ้แล้วเลน่าเลเลน่ากูไหล
แล้วเอจริง
One down.
พอแล้วไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยมิด
โอ้พิษ
โอ้ยเหี้ย เออ
โอ้โหเลยนะ พี่ระวังทุบ
ไม่ไม่ไม่มีไม่มี
ไม่วะ
Here.
สองตัว จะเข้า
One enemy remaining. Spike down A.
ขวา ซ้ายมือพี่กอง
ไม่มีใครเห็น
<laughs> พี่กอง
ไอ้ไอ้จูจูไอ้จูจู ไอ้เหี้ยอย่างโลก
หาอะไรมุมอ่ะ
อาระบมเลยสัตว์ เอ้ย mid mid mid
เอกแล้วเหรอ
mid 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 to B mid to B
ผมดูอยู่ดิ
อ๋อที่ฉัน
บีครับ แค่มีแท็บอยู่
กิมิโนโตะเลโกเนนะ
บีเข้าบีเข้าบีเข้า
อาจุมาเดเมโน
มันเฮียแหละ
โกเลโกโซว่าโซว่าอยู่บีลอง ช่วยด้วย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เชียมลุมหมอ มาดิ อ๋อ
อ้าวปลาผิดอีก
Spike down, attacker spawn. One enemy remaining.
นี่ไงท็อปพี่เอาคืนให้เป็นไงสวยไหมน้อง
พี่รู้ปะผมยิงเศษไปเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ
I hate to say it, but probably
ร้อยสี่เก้า
เย้เค
best to play as a team.
ตับ
อีกนิดเดียวน้อง
So, uh,
ตับ
น้องน้อง
plan.
ตับแม่งไม่ตาย
ยอดเลย ร้อยสี่เก้านี่คือยิงตัวไปสี่นัดใช่ไหม
ยิงหัว
โอ้ยหัวจะปวด อาจจะรอเข้า
Who?
แต่เออาจจะหลอก ท็อปถอยมา เจ็ดเจ็ดเจ็ด back back
เดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับไม่ได้
พี่พิษพี่พิษพี่พิษใส่ไปแล้ว วอดาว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  เฮ้ยลบลบ ลบตัว
บีตัว อ้าวแจ่ม
Spike down B.
ผมแล้วผมติดพิษ
Nowhere to run!
เอาเลยวาง ข้าววาง
เหมือนวางหลอกเลยอะ
Spike down B.
โอเค
เฮ้ย yellow yellow
yellow ครับ
Thirty seconds left. One enemy remaining.
แต่ว่าตาย
เฮ้ย โอ้โห โลมากเก้าสิบเก้าสิบตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้สามเหลี่ยม
Blocking sight.
โอเค
อืมแล้วมึงย้ายจุดอย่างไวนะไอ้เหี้ยแล้วไอ้ท็อปเลือดเหลือหนึ่ง
Match point.
This is it. Their courage falters.
มันยิงผมไปยี่สิบสามโชคดีนะ
ให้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 ดอก
อืมแล้วคุณบอกว่าโดนพุดไปดูมันทำไปแล้วลีน่า
หน้าตก
เป็นที่อะไรกับไซนี้ก็ได้
ซ้ายก็สั่งกูไม่ได้
อืม
นี่ ชอบไปตายฝั่งโน้นชอบ นี่ตายฝั่งเราดีกว่า
เฮ้ย
แหม่ไม่ต่างเลย
เฮ้ยทำไมไทยอ่ะ
อ่า
ตายดิ
อะไรกูอีกอะ
Spike down A.
อ๋อเออกูเองอะ เกมกูเหี้ยมากเลยอะ
We'll catch them. Bring them down.
Go B, go B, go B, go B.
One enemy remaining.
เฮ้ยสวยเป็นปืนหน่อย
Poison orb emitting.
ปืนได้ละ
Poison's off.
Thirty seconds left.
สแกนสแกน
Spike planted.
เออสวยฮ่าฮ่า
Marked one.
นี่ลนลนเขาเรียกว่าลนแบบนั้นเขาเรียกว่าลน
แบบ
Push a button. Save the day. Easy. Defenders win.